嗨，大家好，สวัสดีค่ะซินหยานะคะ ตอนนี้ซินหยาอยู่ที่โรงแรมกักตัวที่ไต้หวันแล้วนะคะ เข้าสู่วันที่ 2 แล้วนะคะ เลยแบบหาเวลาจัดเวลามารีวิว รีบรีวิวให้กับทุกคนนะ เพื่อที่จะได้แบบทันท่วงทีใครที่กำลังเดินทางเข้ามาในไต้หวันนะคะ เผื่อมีการเตรียมตัวเพิ่มเติมนะคะอ่ะโอเค ในการรีวิวของซินหยาในครั้งนี้นะคะซินหยาจะขอแบ่งเป็น 3 ช่วงด้วยกันนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นก่อนบินนะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ช่วงที่2นะคะจะเป็นช่วง ตอนถึงสนามบินเทาหยวนนะคะทุกคนว่ามันมีขั้นตอนอะไรยังไง มันมากเลยค่ะทุกคนมันมีหลายขั้นตอนมันวุ่นๆนิดนึงอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ฟังให้จบนะคะ เราจะได้เตรียมใจกันไว้ก่อนนะ <laughs> แล้วก็ช่วงที่3นะคะจะเป็นช่วงตอนถึงโรงแรมกักตัวด้วยกันนะคะโอเค ไม่รอช้าแล้วนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ ต้องขอพูดเบาๆนิดนึงเนาะเพราะว่าจะบอกว่าโรงแรมอ่ะเขาในห้องเขาเก็บเสียงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คือเพื่อนข้างห้องเขาพูดมาความจริงอะได้ยินกันแบบชัดมากก็เลยแบบ ก็แอบเกรงใจนิดนึงก็เลยแบบอาจจะต้องมีการพูดเสียงเบานิดนึงนะคะ ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะถ้าหากว่าฟังไม่ชัดเจนนะโอเค เอกสารนะคะ แน่นอนว่าก่อนที่เราจะเดินทางนะมหาลัยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเนาะเขาก็จะบอกให้เราเตรียมหนึ่งก็คือเป็น entry permit ที่ทางมหาลัยจะส่งให้กับเราก่อนเราจะขึ้นเครื่องเนาะอย่างสมมติของซินหยาขึ้นเครื่องวันที่ 10นะคะ10 ตุลาใช่ไหมมหาลัยก็จะส่งมาให้ประมาณวันที่ 5 ตุลาอะไรเงี้ยค่ะ ให้เราอะปริ้นใบนั้นออกมาเตรียมไว้นะคะ ยังไม่พอนะคะ 2 ก็จะมีใบ สถานที่กักตัวนะคะ หมายถึงโรงแรมกักตัวของเรานะคะอยู่ที่คืน 2,000 บาทนะคะ เราก็ต้องพัก 14 วัน แต่เขาคิดทั้งหมด 15 วันนะคะ วันมาถึงเนาะอ่ะดังนั้นนะคะ 2 ใบนี้นะสำคัญมากๆเนาะสำคัญมากๆ แล้วก็จะเป็น 2 ใบที่ทางมหาลัยจะส่งให้เราเองนะคะ เราก็รอต่อไปนิดนึงเนาะอ่ะแล้วก็สิ่งที่ 3 นะคะก็คือพาสปอร์ตพาสปอร์ตแน่นอนว่าเราต้องพกติดตัวอยู่แล้วนะคะ ข้อ4เนาะอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะก็คือใบรับรองผลตรวจโควิดของเรานะคะ หรือว่าใบ Fit to Fly นั่นแหละเราไปหาเขาเรียกว่าไปโรงพยาบาลไหนก็ได้นะ ที่เขามีรับตรวจแบบนี้ค่ะเขาจะต้องออกใบมาให้เราเขาก็จะให้เรามาทั้งหมด 3 ใบด้วยกันนะคะทุกคนซึ่ง 3 ใบตรงเนี้ยเขาก็มันจะมีเป็น ผลตรวจโควิด 2 ใบ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น Fit to Fly นะคะอ่ะดังนั้นเราจะต้องขอแบบ Fit to Fly นะ แล้วก็ตรงนี้แอบเล่านิดนึงก็คือความจริงก็อยากเก็บประสบการณ์ตรงนี้ไว้ให้กับเผื่อน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยู่เชียงใหม่เพราะซินยาก็เป็นคนเชียงใหม่เนาะแล้วเราก็เตรียมตัวไปตรวจ สุขภาพโควิดตรงเนี้ยที่โรงพยาบาลลานนานะคะ แล้วก็ซินยาเลือกตรวจแบบได้รับผลภายใน 1 วันก็คือ 3 ชั่วโมงนะคะ หลังจากตรวจแล้วช่วงบ่ายก็รอพบแพทย์อะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้มันก็จะแพงนิดนึงนะคะ อันนี้ก็แอบบอกราคาให้นิดนึงจะได้เตรียมตัวกันไว้เนิ่นๆนะคะอ่ะก็ 4,500 บาท 4,500 บาท ช่วงบ่ายเราก็รอรับผลได้เลยนะคะ แล้วก็เอาใบเอกสารนี้มา แต่ถ้าปกติใครยังพอมีเวลานะคะ ก็คือสามารถไปตรวจวันนี้แล้วพรุ่งนี้รอรับผล ถ้าแบบนี้ก็คือประมาณ 2,000 กว่าบาทนะ ก็แล้วแต่เลือกเอาก็คือ plan เอานะคะไต้หวันเขาเปิดให้เราเข้ามาเนาะซึ่งเขาให้เราเข้ามาแล้วเขาก็มีระบบการจัดการที่ดีอะค่ะ ทั้งมหาลัยทั้งกระทรวงสาธารณสุขของไต้หวัน ทั้งกระทรวงการศึกษาไต้หวันอะไรเงี้ยค่ะสามหน่วยงานเนี่ยคือแบบเขาจัดการดีมากนะนี่ความรู้สึกของเราเนาะแล้วก็บวกกับมหาลัยของเราเองอะไรเงี้ยมีการติดตามนะคะ มีการบอกอย่างของซือต้า อันนี้ก็ไม่รู้นะว่ามหาลัยอื่นเป็นไหมน่าจะเหมือนกันก็คือเขาก็มีสร้างกลุ่มนะคะแล้วบอกให้เราทุกขั้นตอนแบบละเอียดยิบเราไม่เข้าใจสงสัยอะไรตรงไหนอะค่ะก็คือสามารถถามได้เลยในกลุ่มแบบเนี้ยมันเป็นการที่แบบเราไม่ได้มาเอง เราไม่ได้รู้สึกเคว้งคว้าง แล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นในช่วงโควิดอะไรเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่า มันเป็นการจัดการที่เราประทับใจนะอยากจะทำคลิปนี้ไว้เป็นแบบประสบการณ์นะคะ เป็นที่ระลึกจริงๆนะอันนี้ก็ โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามบินเทาหยวนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเล่าแล้วก็รีวิวต่อนะคะ ในส่วนของพอเราลงจากเครื่องปุ๊บเดินออกมาค่ะ ก็คือจะมีคนของกระทรวงศึกษานะคะเขารอเราเลยเขาเรียกเนี่ยนักศึกษา student student มาทางนี้อะไรเงี้ยแยกออกมาอะไรเงี้ยค่ะ อย่าง flight ของซินหยาวันที่ 10อะค่ะ ที่เดินทางจากกรุงเทพอะศึกษามีน้องๆป.ตรีเยอะมากเลยมาเรียน แล้วสิ่งที่เขาจะพาเราไปทำนะคะ ก็คือพาเราไปเปิดซิมเตรียมเงิน 1,000 บาทนะคะ เตรียมเงิน 1,000 บาท แล้วก็เขาก็จะเปลี่ยนซิมให้เราเรียบร้อย เราก็สามารถมีเบอร์นะคะไต้หวันแล้วเนาะ พอได้เบอร์ไต้หวันแล้วได้อินเทอร์เน็ตได้ใช้อินเทอร์เน็ตของไต้หวันแล้วนะคะ step ต่อไปที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือเราจะต้องเข้าระบบที่ซินหยาบอกค่ะ ระบบที่เรากรอกก่อนขึ้นเครื่องอะเป็นระบบ入境简易系统นะคะ เข้าไปกรอกใหม่ทุกอย่างอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ยากไม่ต้องกังวลเลยนะคะทุกคน คือมีเจ้าหน้าที่คอยสอนเรา ใครที่ได้ไม่ได้ภาษาจีนก็ไม่ต้องกลัวนะ มีเจ้าหน้าที่พูดภาษาอังกฤษได้ step ต่อไปก็คือเขาก็จะพาเราเดินเข้าไปแล้วซึ่งก่อนเดินเข้าไปเขาก็จะตรวจเอกสารอีกรอบนึง ตรวจใบ 3-4 ใบที่เราเตรียมมาก่อนหน้านี้ค่ะก็เช็คเช็คเช็คเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เป็นกล่องเก็บน้ำลายของเราค่ะ เขาจะเก็บน้ำลายอันกลมกล่อมของเราด้วยนะ ดังนั้นเราก็ต้องสละน้ำลายอันกลมกล่อมของเราตรงนี้นะคะ ความจริงอ่ะมันเป็นอะไรที่วุ่นวุ่นอยู่เหมือนกันนะเราก็ไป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 พอไปแต่ในความวุ่นอ่ะมันมีความรู้สึกปลอดภัย ทีนี้นะคะจะมารีวิวช่วงสุดท้ายก็คือช่วงการกักตัวที่โรงแรมนะคะทุกคนอ่ะพอเรามาถึงโรงแรมเนาะเราจะต้องควักเงินของเราออกมานะคะจ่ายให้เขาไปทั้งหมด 30,000 บาทตัวเบาเลยค่ะทุกคน <laughs> แล้วทีนี้เขาก็จะให้เราสแกน QR code นะคะจะเป็นแบบรายกลุ่มเนาะสำหรับโรงแรมเผื่อเราต้องการอะไรเบิกอะไรเพิ่มในช่วงที่เรากักตัวค่ะก็คือสามารถแบบทักบอกเขาในไลน์นะซึ่งในกลุ่มไลน์เนี่ยค่ะก็จะมีแบบ เพื่อนๆของเราต่างชาตินะคะไม่ใช่แค่คนไทยเนาะทุกคนที่แบบเดินทางมาในวันเดียวกันตรงนี้แล้วก็พักที่เดียวกันตรงนี้ค่ะแล้วก็มหาลัยเดียวกันเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้นะคะดังนั้นก็รู้สึกโอเคนิดนึงก็คือสบายใจเนาะมีอะไรก็คือถามกันได้เลยนะคะทีนี้เดี๋ยวซินยาพาทุกคนขึ้นห้องก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาดูคุยเมาท์มอยกันต่อเรื่องการวัดอุณหภูมินะคะ บ้างคะเมื่อกี้ก็ได้รีวิวห้องไปแล้วนะรีวิวอาหารไปแล้วบ้างนะคะก็หวังว่าน่าจะแบบเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆและเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะในการเตรียมตัวเตรียมใจในการที่จะมาปรับตัวอยู่ที่ไต้หวันในช่วงกักตัวนะคะที่นี้เข้ามานะคะเราก็จะได้ใบ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันเป็นแฟ้มมากกว่านะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นแฟ้มของมหาลัยซือต้านะคะเตรียมไว้ให้กับ เราโดยเฉพาะทุกๆคนนะคะก็คือข้างในนี้น้องก็จะมีแบบ อุปกรณ์ ในการแบบวัดต่างๆนะคะในอันนี้ก็คือเราจะต้องสวอปเองนะคะในวันที่10หรือว่า11 12นี่แหละ แล้วก็ จะมีไอ้นี่ให้นะคะ แล้วก็จะมีแบบใบอธิบายต่างๆนะคะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันพร้อมเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบขอบคุณนะคะที่แบบ พร้อมให้เราขนาดนี้เราก็ไม่รู้สึกเคว้งคว้างเท่าไหร่นะคะคิดว่าทุกๆมหาลัยน่าจะเป็นเหมือนกันเพื่อนๆสามารถรีวิวได้นะคะดังนั้นนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำในแต่ละวันเกี่ยวกับเรื่องวัดอุณหภูมินะคะก็คือ ตื่นเช้ามานะคะ ก่อน 9 โมงจะต้องส่งให้กับโรงแรมเนาะอันนี้ 1 ครั้ง แล้วก็ส่งก่อนเที่ยงส่งให้กับใน LINE นะคะกรอกข้อมูลใน LINE ง่ายๆ ไม่ยากนะคะ มีขั้นตอนให้เราเรียบร้อยอีก 1 ครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งที่ 3 ก็คือก่อน 3 ทุ่มนั่นเองค่ะ ดังนั้นการวัดอุณหภูมิกรอกข้อมูลต่างๆ ทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ 3 ครั้งต่อวันเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะนี่ก็คือการรีวิวนะคะ ช่วงการเดินทางมาเรียนต่อที่ไต้หวันนะคะ ของซินหยาเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ บอกก่อนว่ามันไม่ได้ละเอียดครบยิบขนาดนั้นนะ แต่ก็พยายามแบบให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างน้อยให้ทุกคนนะคะ ให้ใครที่ยังไม่ได้เดินทางนะคะ ถ้าได้เห็นเนาะหรือว่าน้องๆในปีหน้านะคะ ถ้าได้ดูเนาะก็จะพอมีการเตรียมตัวที่แบบพร้อมมากขึ้นนะคะ ยังไงซินหยาขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย 再见ค่ะ。